เห็นบอกว่าก่อนหน้านี้ปรึกษาพี่วัดด้วย
ก็ เอ่อได้เข้ามาปรึกษากันเมื่อประมาณสองอาทิตย์ที่แล้ว หลังจากน้องรู้ว่า น้องมีน้องนะฮะ เราก็ตกใจเหมือนกันนะตอนที่รู้เนี่ยผมอยู่อเมริกา นะครับก็เนี่ยแหละตอนอยู่อเมริกาลูกน้องก็บอกมีเรื่องใหญ่ค่ะเออก็โอเคก็โทรไลน์ไปก็คุยกันอืม จริงเหรออะไรเงี้ยโอเคหลักการก็คือว่า ผมก็บอกให้ทุกอย่างเงียบก่อน คำว่าเงียบไม่ได้หมายความว่าจะปฏิเสธแต่ขอเช็คให้เคลียร์ว่าเกิดอะไรขึ้นขอเช็คว่าใครเป็นแฟนน้องขอเช็คว่า แบบนั้นจริงหรือเปล่ามีน้องจริงไหมขอผลการตรวจจากแพทย์ให้ชัดเจนในทุกเรื่องก่อนเอาให้เคลียร์ก่อนให้ชัวร์ว่า ถ้ามันเป็นอย่างที่น้องพูด เราจะได้ไปทรงนี้ นะฮะถ้ามันไม่จริงหรือมันยังคลุมเครือหรือพูดไปเรื่อยๆหรืออะไรหรือเปล่าเพราะเรายังไม่ได้ปักใจเชื่อร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ว่ามันจะเป็นแบบนั้น ด้วยด้วยลักษณะ ใช่ไหมฮะด้วยลักษณะน้องมาปาร์ตี้วันเลี้ยงผู้ถือหุ้นก็ยังกระโดดโลดเต้นยังสนุกล่าเริงบันเทิงใจตีลังกาได้
เออ
แล้วน้องยังขายน้ำพริกแล้วก็ลงไปวิดพื้นเราก็ นี่เรายังเห็นน้องวิดพื้นอยู่ไม่นานนี้เองนะ
เออ
อะไรเราก็ไม่ค่อยเชื่อว่ามันจะใช่จริงหรือเปล่าอาจจะมีเหตุผลอื่นหรือเปล่า
อืม
แต่หลังจากนั้นเนี่ย ผ่านมาประมาณสิบวันน้องก็เอาผลมาให้ที่ออฟฟิศนะฮะก็เดินทางมาด้วยตัวเองล่ะนะฮะน้องก็ให้ดูฟิล์มเอ็กซเรย์เขาเรียกว่าอัลตราซาวด์ใช่ไหมอัลตราซาวด์ก็ก็ก็เห็นครับ พอเห็นเราก็เราก็คิดว่าโอเคละเหตุผลเพียงพอนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเป็นคนค่อนข้างชัดเจนก็คือน้อง มามาขอลาออกนะถูกต้องแล้วเพราะว่าเนื่องจากสิ่งนี้ที่มันกำลังเกิดขึ้น มันคือ ชีวิต คุณต้องรับผิดชอบมันจะไม่มีเหตุผลอื่นเลยว่าจะต้องไปอย่างนั้นยังไม่มีทางนะครับผม
กี่เดือนกี่
เอ่อเดือนเศษๆครับเดือนเศษๆเดือนเศษ
แต่ดราม่าที่มันมาหนักตอนนี้ก็คือในเรื่องของแฟนน้อง
ๆแล้วก็แล้ว แล้วผมก็ถามน้องว่า จะให้ประกาศแบบไหนให้น้องให้น้องแจกแจงมาเลยน้องก็แมนนะฮะ น้องก็ยอมรับว่าน้องจะประกาศแบบนี้เลยผมบอกดีแล้วครับเพราะว่าไม่มีใครโกหกได้ตลอดรอดฝั่งแล้วก็การโกหกเนี่ยมันทำให้เราอะเดินอยู่บนถนนยากมากไม่ว่าคุณจะไปทำอาชีพอะไรเพราะฉะนั้นสู้กับความจริงรับผิดชอบสิ่งที่มีแล้วก็ถือว่าเป็นของขวัญชิ้นใหม่ของหนูหนูก็ต้องดูแลให้ดีแล้วก็หนูก็ไม่ต้องไปสนใจวงการบันเทิงหนูไม่ต้องไปสนใจวงการนางงามแล้วหันหลังกลับไปดูแลชีวิตให้ดีที่สุดนี่คือบทสรุปที่เราให้ไปแล้วก็ น้องก็บอกให้เป็นอย่างนี้ผมก็จะไม่พูดอะไรจนในที่สุด จนในที่สุดก็พี่ๆนักข่าวแซวเรื่องนักร้องอะไรใดๆเนี่ยจริงๆอ่ะไม่ใช่น้องแต่ว่าพีดีเขาอยู่ต่างประเทศเขาเดินทางไปดูไบไปงานเขานึกว่าหมายถึงน้องพีดีก็เลยโพสต์พรวดพลาดว่าจะปลดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นั่นคือจุดเริ่มต้นครับแต่ว่าเรื่องอื่นไม่รู้เลย
ถ้าอย่างพี่ณวัฒน์ได้เช็คประวัติแฟนเขาแล้วแล้วพี่ณวัฒน์ได้ทราบข่าวเมื่อคืนใช่ไหมครับว่า
เออเรื่องแฟนเรื่องแฟนเขาเนี่ยต้องขอบคุณอีกี้นะฮะ
มันเกิดเหตุการณ์ ว่า
ไม่รู้อีกี้คือใคร รู้พร้อมกับกี้อะครับฮะคนไหนกี้ฮะเหรอ นะฮะผมรู้เอาจริงๆผมรู้เมื่อเช้าวานเนี้ย แล้ว
เออไม่ไม่
แล้วผมแล้วผมให้ลูกน้องผมเช็ค คือไม่รู้เรื่องที่มีมีภรรยาที่คุณซี และมีลูกสองคนมาก่อนไม่รู้เลย ไม่รู้เลยที่ออฟฟิศก็ไม่รู้น้องไม่ได้บอกเรื่องนี้
ตกใจไหมครับเห็นเขาออกมาแฉขนาด
ตกใจตรงที่ว่ามันคุกรุ่นมาก่อน ก่อนเมื่อวานเนี้ยนิดนึงละ
ใช่ใช่
ที่มันมีเงาตะคุ่มตะคุ่ม
ใช่
เราก็นึกในใจมันจะใช่เหรอน้องไม่เคยพูดแต่ในที่สุดแบบมันก็ใช่นะครับก็ก็เลยไปดูว่าเออผู้ชายคือใครผู้ชายก็เป็น marketing นักทำแผนการตลาดขายตรงนะก็ไปดูคลิปเขาเพื่อศึกษาลักษณะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ แล้วก็ไม่คิดว่าเมื่อคืนเขาจะไลฟ์
เออ
นะฮะซึ่งผมกำลังไลฟ์ขายของเขาแย่งเรตติ้งผมมาก
หลายหมื่นเลยนะครับ
เจ็ดหมื่นกว่า
เออ
นะฮะผมก็ผมก็แบบเออสิ่งที่เขาไลฟ์ผมก็คิดว่าเออมันก็อาจจะทำให้หลายคนต้องเดือดร้อน
เออรู้สึกไงมันมีคำว่าเมียหลวงกับเมียน้อยเกิดขึ้น
เออมันเป็นเรื่องส่วนตัวนะเอาจริงๆแล้วเนี่ยแต่ผมอะคิดว่าทุกวันนี้มันกลายเป็นเรื่องสาธารณะแล้วเพราะเนื่องจากมันอยู่บนแพลตฟอร์มสาธารณะ อยากอยากให้กำลังใจ คุณซีกับลูก ในฐานะ ในฐานะอะไรก็ได้ในฐานะเหมือนคนดูในฐานะเหมือนคนเสพข่าวนะครับเพราะว่าห้าปีอยู่ด้วยกันมันไม่ใช่น้อยๆลูกสองคนก็ไม่ใช่น้อยๆผมอยากให้กำลังใจไม่ว่าเรื่องที่เกิดมามันอาจจะแบบไม่ถูกใจกันเราของระแหงกันหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ผมก็คิดว่าเออเราต้อง compensate กำลังใจให้กับคนที่สูญเสียเวลาไปห้าปีและต้องดูแลเด็กน้อยสองคน